คือเบื้องต้นเลยเนี่ยผมเนี่ยไปดูหลายโซนมากๆเลย ก็ทั้งโซนทั้งบางนา ทั้งโซนราชพฤกษ์เอง ทั้งในตัวตัวกรุงเทพเองก็แล้วแต่ แต่ทุกครั้งที่แบบมาโซนเนี้ยก็รู้สึกว่าโครงการเนี่ยอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ติดถนนใหญ่ ทำให้ทางเข้าออกสบาย พอเข้ามาดูโครงการนี้แล้วอ่ะก็รู้สึกว่าชอบทั้งแบบบ้านที่ทำให้บ้านแฝดเนี่ยมันเหมือนกับบ้านเดี่ยว เมื่อเทียบกับโครงการอื่นรอบๆเนี่ยรู้สึกว่าโครงการนี้ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเรา ก็ต้องบอกว่าเรื่องแรกเลยที่เราประทับใจเนี่ยก็ประทับใจเรื่องกับเซลล์ ที่ดูแลลูกค้าได้ดีมากครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือทีมบริการหลังการขายที่เรามีปัญหาอะไรเราแจ้งเขาไปเราเขามาดูแลให้เรา แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของโครงการ ที่จะสังเกตว่าตั้งแต่เข้ามาประตูแรกแล้วก็จะมีประตูที่สองซึ่งเป็นป้อมยามก็มั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยในการดูแลลูกบ้าน แล้วก็บรรยากาศภายในโครงการรู้สึกว่ามันอบอุ่นพออยู่แล้วมันมากกว่าเป็นบ้าน